เมื่อเราพูดถึงการ์ตูนที่มีภาพจำแห่งการปั่นมากที่สุดใน Cartoon Network จะเป็นเรื่องไหนไปได้ล่ะครับ นอกจาก Adventure Time และวันนี้ผม Eli Aharon จะพาทุกคนเจาะลึกและสืบหาเรื่องประหลาดนี้ไปพร้อมกันใน Adventure Time Lost Episode อุบัติเหตุของฟินที่แตกสลาย
What a pleasant surprise.
Cardio.
Yes, it is.
อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบในตัวซูเปอร์ฮีโร่เป็นอย่างมาก แต่การ์ตูนนั้นก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบก็ฝากตัวไอขวาบนด้วยนะครับ คลิปเหล่านั้นมันดีมากจริงๆ แต่ว่าวันนี้ผมไปเจอเรื่องเล่าที่เป็นตอนที่หายไปของ Adventure Time มาครับ ที่บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องนั้นมันทั้งยุ่งเหยิง เป็นขดเป็นตอ จนแทบจะปวดหัวมากเลยครับ แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหายไปถ้าคุณได้ใช้สปอนเซอร์ของเราครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายสุดล้ำสมัย ที่จะตอบโจทย์การเล็มขนน้องชายเอามากๆ ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ไม่บาดไม่คัน แถมขนที่ขึ้นมาใหม่ไม่ขึ้นเป็นตออีกด้วยทำให้น้องชายของคุณโล่งจนเหมือนกับอยู่ใน backroom เลยก็ว่าได้ รวมไปถึงตัวเครื่องก็ยังกันน้ำได้อีกด้วย จึงสามารถใช้ตอนอาบน้ำก็แสนสบายเลยนะครับ และแน่นอนว่าเครื่องเล็มขนนั้นอาจจะยังไม่พอที่จะทำให้น้องชายของคุณนั้นเป็นสุข ผมเลยจะมาแนะนำ KAÏ Cleanser ผลิตภัณฑ์ที่จะมาพลิกโฉมการทำความสะอาดน้องชายของคุณ สบู่น่ะโยนมันทิ้งไป เพราะ KAÏ Cleanser ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึก ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอการเกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของน้องชายคุณ ไม่ทำให้แสบหรือระคายเคืองเหมือนสบู่ทั่วไป และแน่นอนว่ามันหอมเอามากๆ มีสองกลิ่นให้เลือกใช้กัน ทั้ง Relaxing Warm อุ่นๆ ใช้ตอนเหนื่อยๆ และ Refreshing Cool เย็นนิดๆ ใช้ตอนร้อนๆ บอกได้เลยว่าสดชื่นเอามากๆ แถมยังบำรุงผิวน้องชายให้นุ่มชุ่มชื้นตั้ง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ หากคุณสนใจแล้วล่ะก็วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้ เครื่องเล็มขนน้องชายลดจัดหนักเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น รวมไปถึง KAÏ Cleanser ที่ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น บอกเลยครับของดีขนาดนี้ผ่านไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ของปลอมกำลังระบาดเลยนะครับ ผมได้ใส่ลิงก์ร้านของแท้ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปช้อปปิ้งกันด้วยนะครับ ไม่งั้นผมขอใส่ความบ้าคลั่งของคุณลงไปแทน และเรื่องราวก็มีอยู่ว่า ตอนที่ผมกับภรรยาแต่งงานกัน เราตัดสินใจว่าจะไม่มีโทรทัศน์เป็นของตัวเอง ใช่ครับ เราเป็นเพียงหนึ่งในคู่รักที่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบ ต้นๆ และพร้อมที่จะเลือกวิถีชีวิตที่ขัดกับบรรทัดฐานของสังคม พวกเราไม่ได้รู้สึกขัดใจกับเรื่องนี้ แต่เราก็รู้สึกภูมิใจอยู่บ้างที่เราไม่ได้เสียเวลาอยู่หน้าทีวีเหมือนเพื่อนๆหลายๆคน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ดูหนังมาสามปี นั่งเบียดกันรอบแล็ปท็อปเครื่องเล็กๆของเรา ซึ่งแน่นอนว่าพยายามหาตำแหน่งที่เป็นไปได้ที่ทำให้ทั้งเราสองคนนั้นรู้สึกสบายและยังมองเห็นหน้าจอกันได้อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าเราหาไม่เจอ เราจึงยอมแพ้ ดังนั้นในคืนวันฮาโลวีน เราจึงเดินไปที่ร้าน และซื้อทีวีจอแบนมาเหมือนกับเพื่อนๆที่แต่งงานแล้วคนอื่นๆ จากนั้นเราก็ซื้อ พี เอส สาม มา เพราะเรายังไม่ยอมแพ้กับการดูโทรทัศน์ เราแค่อยากดูหนังสบายๆ และเล่นเกมสัก สองสาม เกมก็เท่านั้น ผมรู้สึกเสียดายเงินทันทีที่เห็นเงินในบัญชีของเรานั้นหดหาย แต่ภรรยาของผมกลับมีความสุข ผมเลยขนกล่องขึ้นรถ แล้วมุ่งหน้ากลับบ้าน เราตั้งหน้าจอไว้ที่ปลายเตียง และเดือนถัดมาเราก็เช่าหนังมาดู ผมเล่นวิดีโอเกมเป็นเกมแรกตั้งแต่สมัยมัธยมต้นได้สำเร็จ ความรู้สึกเสียใจของผมค่อยๆจางหายไป และเริ่มรู้สึกว่าเราได้สร้างคุณค่าให้กับบ้านหลังนี้แล้ว ช่วงต้นเดือนธันวาคม พี่ชายภรรยาถามผมว่าเราเคยดู Adventure Time ไหม ผมตอบเลยว่าไม่ และถามไปว่านั่นมันคือเรื่องอะไร เขาบอกว่าเป็นซีรีส์การ์ตูนที่สุดยอดที่สุดเท่าที่เคยมีมา และเขาก็ดูทุกตอน เขาเสนอที่จะดาวน์โหลดซีรีส์ทั้งเรื่องให้กับเรา และผมก็ตอบตกลงไป วันรุ่งขึ้น เขาเอาแฟลชไดรฟ์มา แล้วถ่ายโอนซีรีส์ลงฮาร์ดไดรฟ์ พี เอส สาม ของเรา จากนั้นเราก็ทำแบบที่ทุกคนทำกัน เวลาดูซีรีส์จบ นั่นก็คือการดูจบภายในไม่กี่วัน การดูทั้งซีซั่นในวันเดียวเป็นเรื่องง่ายมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแต่ละตอนมีความยาวเพียงแค่ สิบเอ็ด นาที ถึงแม้ตอนแรกจะดูแปลกและไร้สาระไปหน่อย แต่พอถึงตอนที่สี่เราก็ติดหนึบ และพอถึงซีซั่นสี่ความสุ่มของตอนก่อนๆกลายเป็นโครงเรื่องที่สอดคล้องกัน ซึ่งสามารถยืดยาวไปได้อีกหลายตอน และความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องก็ทำให้องค์ประกอบบางอย่างของเรื่องกลับมาปรากฏซ้ำอีกครั้งในอีกสิบกว่าตอนที่ผ่านมา ร่องรอยลึกลับของประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าและซับซ้อนในซีรีส์ ทำให้เราเริ่มสนใจแม้กระทั่งการอ้างอิงคำพูดผ่านๆของตัวละคร ลักษณะที่เหมือนจิตเภทของตัวละครในซีรีส์ในตอนแรกๆค่อยๆจางหายไปและพัฒนาการของตัวละครที่มากขึ้นทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครแต่ละตัวมากๆและบางครั้งก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจด้วย บางตอนก็ยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้อย่างแท้จริงแม้ว่ามันจะกลับไปสู่แก่นแท้ที่สดใสและมีชีวิตชีวาของซีรีส์ได้อย่างรวดเร็วก็ตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นี้ผมคิดว่าผมควรอธิบายสั้นๆนะครับ Adventure Time เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ติดตามการผจญภัยของฟินมนุษย์และเจคสุนัขในดินแดนแห่งสีสันแห่งหนึ่งฟินเป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกและมุ่งมั่นที่จะเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เจคมีพลังวิเศษและคอยปกป้องฟินในการผจญภัยของเขา การผจญภัยของพวกเขามักจะมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือเจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งในดินแดนที่มีเผ่าพันธุ์มากมายหลายสิบเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่และแต่ละเผ่าก็จะมีเจ้าหญิงเป็นของตัวเองสาเหตุหลักของปัญหาในดินแดนแห่งนี้ก็คือการลักพาตัวเจ้าหญิงโดยไอซ์คิงผู้โดดเดี่ยว ไอซ์คิงนั้นถูกเข้าใจผิดมากว่าเป็นคนที่ชั่วร้ายแต่เขาปรารถนาที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงก็เท่านั้นฟินกับเจคต้องบุกเข้าไปในป้อมปราการน้ำแข็งของเขาเป็นประจำเพื่อปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามแทบจะไม่มีความรู้สึกขัดแย้งใดๆระหว่างพวกเขาและในหลายๆตอนไอซ์คิงนั้นยังคงร้องขอให้เหล่าฮีโร่เป็นเพื่อนเขาและออกไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อไม่ได้ต่อสู้กับไอซ์คิงฟินกับเจคก็เล่นวิดีโอเกมต่อสู้กับสัตว์ประหลาด และออกเดินทางไปตามหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าผมกับภรรยาชอบซีรีส์นี้มากๆ ไม่นานเราก็มาถึงตอนสุดท้ายในฮาร์ดไดรฟ์ของเรา ซึ่งเป็นตอนจบซีซั่นสี่ ผมก็คุยกับพี่เขยไปก่อนหน้านี้ในวันนั้นและบอกว่าเรากำลังจะถึงตอนจบของซีซั่นสุดท้ายแล้วนะ เขาตื่นเต้นมากและบอกผมว่าตอนสุดท้ายมีชื่อว่า The Rich และมันเป็นฉากจบที่ค้างคาใจซึ่งต่อเนื่องมาจากตอนแรกของซีซั่นห้าด้วยซ้ำ ผมเองก็ตื่นเต้นมากตอนที่วางสายแล้วรีบกลับบ้านไปในคืนนั้นเพื่อดูตอนสุดท้าย สองสาม ตอนที่เหลืออยู่ กว่าเราจะถึงไฟล์สุดท้ายในฮาร์ดไดรฟ์ พี เอส สาม ก็หลังเที่ยงคืนแล้ว แต่เรายังคงนอนไม่หลับ ผมเลยเลือกไฟล์นั้นทันที แต่พอไฮไลท์ไปที่ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายนั้นมันเขียนว่า It's not my fault นี่มันแปลกๆนะ ฉันคิดว่าทุกๆตอน ไอโซน่าจะตั้งชื่อเรื่องได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบ ดูเหมือนว่าจะแปลกไปหน่อยที่ตอนสุดท้ายจะเป็นตอนเดียวที่ทำชื่อผิด ฉันจึงเลื่อนกลับไปดูก่อนหน้านี้เพื่อกลัวว่าตอนใดตอนหนึ่งจะเรียงผิดหรือเปล่า และจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้ดูตอนจบของซีซั่น ฉันถึงกับลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว เพื่อดูว่าอาจจะเป็นชื่ออื่นของตอนจบหรือเปล่า แต่ว่า It's Not My Fault นั้นไม่ปรากฏในรายการใดๆเลยที่ฉันหาได้ และเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากดูตอนที่ผิดปกตินั่น แล้วลองหาตอนจบอีกทีทีหลัง พอคลิกเข้าไปที่ไฟล์ ฉันสังเกตเห็นว่าแทนที่มันจะเป็นตอนปกติ สิบเอ็ด นาที เมนูข้างล่างนั้นกลับบอกว่าความยาวของตอนนี้คือ สามสิบ นาที ฉันคิดว่านี่คงเป็นพื้นที่ที่เสียเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะคนสร้างไฟล์ torrent ใส่การ์ตูนที่ฉายหลังจาก Adventure Time เข้าไปเพิ่มอีกหรือเปล่า ฉันไม่คิดว่าภรรยาจะสังเกตเห็นความแตกต่างของเวลา และฉันก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไร ฉากเปิดเรื่องที่คุ้นเคย และเพลงธีมที่ติดหูก็เล่นเหมือนทุกตอน ฉันยักไหล่ และไม่มีอะไรดูแปลกไปจากปกติเลย รายการเปิดฉากด้วยฟินไล่เจคไปทั่วบ้านต้นไม้ เจคเจอไดอารี่ของฟิน เลยขู่จะอ่านออกเสียง ฟินตะโกนว่าเอาคืนมานะ หลังจากทำลายห้องไปหลายห้อง เจคก็หยุดกระทันหันแล้วยื่นหนังสือให้ฟินอย่างใจเย็น ฟินแปลกใจและถามว่าทำไมถึงยอมยกให้ง่ายๆขนาดนั้น เจคบอกว่าเขาคงไม่ได้อ่านไดอารี่หรอก เพราะเขาเคารพความเป็นส่วนตัวของฟินมาก เจคพูด ฉันรู้แล้วว่าข้างในนั้นมีอะไรต่างหาก มันมีแต่เรื่องหวานๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงบับเบิ้ลกัมใช่ไหมล่ะ จากนั้นเจคก็แปลงร่างเป็นเจ้าหญิงบับเบิ้ลกัมและเริ่มส่งเสียงจูบ ตอนนั้นมีเพนกวินหลายตัว เดินผ่านหน้าต่างและเห็นเจ้าหญิงบับเบิ้ลกัม พวกเขาทะลุกำแพงออกมาแล้วเริ่มพาเจคออกไปอย่างน่าตื่นเต้น ฟินไล่ตามพวกเขาพร้อมชักดาบออกมา เจคหลบหนีโดยการแปลงร่างเป็นสุนัขยักษ์และเห่าใส่พวกเขาอย่างดุร้าย เพนกวินทั้งหมดนั้นแตกตื่นอย่างกระเจิง ยกเว้นตัวหนึ่งที่เจคสามารถจับมันได้ด้วยบ่วงบาศ ฟินชี้ดาบไปที่เพนกวินและถามว่าทำไมพวกเขาถึงพยายามลักพาตัวเพื่อนรักของเขา เพนกวินปฏิเสธที่จะตอบ เจครู้ว่าทำไมเขาถึงต้องการ เพราะว่าพวกเขาคิดว่านี่คือเจ้าหญิง และฟินถามว่าไอซ์คิงกำลังลักพาตัวเจ้าหญิงอีกแล้วใช่หรือไม่ เพนกวินมองไปรอบๆอย่างประหม่าก่อนจะพยักหน้า ฉากต่อไปแสดงให้เห็นว่าฟินและเจคกระโดดผ่านหน้าต่างป้อมปราการของไอซ์คิง ไอซ์คิงถูกล้อมล้อมด้วยกองทัพแพนกวินกำลังเผชิญหน้ากับกรงขนาดยักษ์และหัวเราะกรงขังเจ้าหญิงทุกคนในดินแดน ยกเว้นเจ้าหญิงบับเบิลกัม ฟินร้องขอให้ไอซ์คิงยอมจำนนและปล่อยตัวเจ้าหญิงไปไอซ์คิงยังคงหัวเราะและบอกฟินกับเจคว่าคราวนี้พวกแกหยุดฉันไม่ได้หรอกนะทันใดนั้นแพนกวินยักษ์ห้าตัวก็ปรากฏตัวขึ้นและคว้าตัวฟินและเจคไว้ ขณะที่ต่อสู้กับแพนกวิน ไอซ์คิงก็เริ่มอธิบายแผนการอันแสนชั่วร้ายของเขา เจ้าก็รู้ว่าข้าอยากแต่งงานกับเจ้าหญิงมากขนาดไหน เอาล่ะคืนนี้ข้าจะสมปรารถนาอย่างที่เห็นข้าจับเจ้าหญิงทุกคนในดินแดนนี้ไว้ได้ยกเว้นเพียงคนเดียวเราทุกคนรู้ว่าเจ้าหญิงบับเบิลกัมเป็นคนพูดตรงและนั่นคือเหตุผลที่นางไม่อยู่ที่นี่แม้แต่ข้ายังพูดอยู่แพนกวินตัวหนึ่งของข้ากำลังส่งสารถึงนางนางต้องยอมแต่งงานกับข้า หรือไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าหญิงองค์อื่นให้หมดเจ้ากับข้าก็รู้ดีว่านางจะเลือกหนทางไหนนางช่างสูงส่งเหลือเกิน ราชาน้ำแข็งหัวเราะอีกครั้งแล้วเปิดสวิตช์บนผนังห้องเริ่มสั่นสะเทือนพื้นกรงขังเริ่มหดลงอย่างช้าๆเผยให้เห็นหลุมลึกที่เต็มไปด้วยน้ำน้ำแข็งเจคเริ่มตื่นตระหนกและบอกฟินว่าไอซ์คิงอาจจะพูดถูกและเจ้าหญิงบับเบิลกัมอาจจะต้องแต่งงานกับเขาจริงๆ ฟินระเบิดโทสะด้วยความโกรธเกรี้ยวของคนรักที่หึงหวงปล่อยเสียงกรีดร้องอันทรงพลัง ต่อยหมัดให้หลุดออกจากกรงแพนกวินยักษ์ และพุ่งเข้าไปใส่ไอซ์คิงขณะที่เจคพลิกสวิตช์และหยุดพื้นฟินเตะเข้าไปที่ใบหน้ากระแทกไอซ์คิงลงกับพื้นและชักดาบออกมา เหล่าเจ้าหญิงส่งเสียงเชียร์และไอซ์คิงผู้พ่ายแพ้ก็เริ่มคร่ำครวญด้วยความผิดหวังอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เราดูไปได้ประมาณสิบเอ็ดนาทีแล้ว ฉันคิดว่าฟินอาจจะพูดแค่ประโยคเดิมๆกับไอซ์คิงเกี่ยวกับการลักพาตัวคนและตอนจบก็คงจะจบลง แต่ฉันคิดผิดแทนที่จะสงบสติอารมณ์ลงเมื่อไอซ์คิงเป็นผู้พ่ายแพ้ แต่ฟินกลับยังตัวสั่นด้วยความโกรธเขาเริ่มกรีดร้องและยกดาบขึ้นเหนือศีรษะไอซ์คิงประหลาดใจและถามฟินว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าชนะแล้ว ไอซ์คิงยอมรับ เจ้าสามารถพาองค์หญิงไปได้แล้ว ไม่ฟินกรีดร้องทุกคนในห้องเงียบลงและจ้องมองดาบที่ยกขึ้นในฐานะวีรบุรุษหน้าที่ของข้าคือต้องต่อสู้กับเจ้าและนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เจ้าจะพาตัวใครไปอีกฟินชักดาบขึ้นจ่อคอไอซ์คิงอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจศีรษะของเขาขาดวิ่นไปทั้งหัว ผมเหลือบมองเหล่าเจ้าหญิงดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อ บนหน้าจอของผมเห็นเลือดไหลทะลักออกมาจากร่างกายและหัวมันดูเหมือนจริงจนน่ากลัวราวกับว่านักวาดการ์ตูนใช้เทคนิคสื่อผสมเลือดดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูกวาดขึ้นแต่กลับดูเหมือนมีใครบางคนกำลังเทของเหลวลงบนภาพแม้แต่ไอน้ำก็ลอยขึ้นมาจากพื้นน้ำแข็ง ขณะที่เลือดร้อนไหลนองบนตัว เหล่าเจ้าหญิงในกรงขังต่างกรีดร้องอย่างควบคุมไม่ได้เจคโอบกอดตัวเองไว้ ใบหน้าแข็งทื่อราวกับเสียงกรีดร้องเงียบๆฟินค่อยๆกลับมามีสติจ้องมองศพที่ถูกตัดหัวไปของไอซ์คิงด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และเริ่มพึมพำคำขอโทษ ผม ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมผมหมายถึง มันเป็นอุบัติเหตุ มันไม่ใช่ของผม มันไม่ใช่ความผิดของผม ฟินพูดดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา นี่มันความผิดของเธอด็อกเตอร์ปรินเซสเดินไปข้างหน้ากรงและตอนนี้กำลังมองตรงมาที่ฟิน เธอเอาชนะเขาไปแล้ว เธอไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นหรอกนะแต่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 ฉันเป็นฮีโร่ ฟินร้อง มันเป็นอุบัติเหตุนะ ไม่นะฟินด็อกเตอร์ปรินเซสพูด เธอทำเรื่องที่เลวร้ายเอามากๆไอซ์คิงตายแล้วและทั้งหมดนี่เป็นความผิดของเธอ ไม่ใช่ความผิดของฉันฟินกรีดร้อง เขากระโดดออกทางหน้าต่างแล้ววิ่งหนีเข้าไปในบ้านหิมะ เจ้าหญิงบับเบิลกัมและเลดี้เลนิคอนมาถึงเจคเล่าให้พวกเขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาปล่อยตัวเจ้าหญิงที่เหลือและออกไปตามหาฟินเหล่าเจ้าหญิงกลับอาณาจักรของพวกเธอแต่พวกเธอเห็นอะไรมามากเกินพอแล้วฉากต่อไปแสดงให้เห็นว่าฟินซ่อนตัวอยู่ในป้อมหิมะขณะที่กำลังพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเขาเตือนตัวเองว่าเขาคือวีรบุรุษที่แท้จริงแต่ทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อผลประโยชน์ของชาวประชาก็เท่านั้น เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าไอซ์คิงแต่มันเกิดขึ้นเพราะเขาพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พยายามที่จะปกป้ององค์หญิงความคิดของเขาถูกขัดจังหวะเมื่อแพนกวินตัวหนึ่งได้พบเขามันคือกันเทอร์แพนกวินตัวโปรดของไอซ์คิงกันเทอร์เริ่มส่งเสียงร้องดังเพื่อเตือนคนอื่นๆฟินคว้าตัวแพนกวินและคว้ามือปิดปากมัน เมื่อกันเทอร์ได้กัดเขาฟินชักดาบออกมาและเล็งไปที่กันเทอร์อย่างคุกคามพร้อมกับบอกให้เขานั้นเงียบๆกันเทอร์นั้นหยุดตะโกนโวกเวกโวยวายและเริ่มทำท่าทางคุกคามและเสียงแหลมๆใส่ฟินฟินกรีดร้องว่าเขานั้นไม่ใช่ฆาตกรกันเทอร์ยังคงกล่าวโทษฟินต่อไปเรื่อยๆค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาเขาชี้ครีบของเขาจนกระทั่งฟินนั้นถอยไปจนมุมจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นบนหน้าอกของฟินแล้วตบหน้าเขาบางอย่างภายในตัวฟินแตกพลั่ก ด้วยความโกรธที่ชอบธรรม เขาจึงผลักกันเทอร์ออกไปและกรีดร้องสุดเสียงว่านี่มันไม่ใช่ความผิดของฉันและขยับตัวจนชวนขนหัวลุกอีกหนึ่งครั้งฟินโค้งดาบและฟันกันเทอร์จนขาดเป็นสองท่อนเลือดที่ไหลรินออกมาจากร่างอีกครั้งตอนนี้ฉันมองได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเหล่า animator ได้ใส่สารคายเลือดลงไปในแอนิเมชันของเขาซึ่งได้ไหลลงไปกองกันอยู่บริเวณด้านล่างของหน้าจอและเริ่มรวมตัวกันราวกับว่าหน้าจอนั้นกำลังจะมีเลือดออกมา แม้มุมกล้องจะเปลี่ยนเลือดที่ไหลบนหน้าจอก็ยังคงไหลอยู่บัดนี้ท่ามกลางแสงสีแดงจางๆฉันมองเห็นฟินได้เมื่อเสียงกรีดร้องของกันเทอร์เงียบลงฟินก็ตระหนักถึงทางออกของปัญหาของเขาเขาต้องฆ่าทุกคนที่เห็นการกระทำผิดของเขา ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมาภาพตัดต่ออันน่าสยดสยองปรากฏขึ้นบนหน้าจอเริ่มต้นด็อกเตอร์ปรินเซสฟินกำลังดำเนินการสังหารเจ้าหญิงทุกคนอย่างโหดเหี้ยมเพื่อลบล้างความผิดของเขาในทุกอาณาจักรทั่วดินแดนฉากเดียวกันก็เกิดขึ้นหากไม่มีฟินเดินเข้าไปหาเจ้าหญิงฟาดดาบและเลือดที่ไหลออกมาอย่างสมจริงยิ่งกว่าเดิมขึ้นบนหน้าจอในตอนสุดท้ายของภาพตัดต่อฉันแทบมองไม่เห็นตัวละครผ่านรอยแดงนี้ด้วยซ้ำหลังจากสังหารเจ้าหญิงฟินก็ตระหนักว่าเหลือพยานเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือเจค เขาเดินทางไปยังอาณาจักรขนมหวานและเผชิญหน้ากับเจคต่อหน้าเจ้าหญิงบับเบิลกัมเจคแปลงร่างเป็นสุนัขยักษ์มือเป็นดาบและต่อสู้กับฟินฟินถามเจคว่าเจคคิดว่าทั้งหมดเป็นแค่อุบัติเหตุหรือเขาเองก็คิดว่าฟินเป็นฆาตกรเจคบอกว่าเขารู้จักฟินเขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือทุกคนจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาเป็นวีรบุรุษแต่ครั้งนี้เขาทำเกินไป และแม้แต่วีรบุรุษก็ควรพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอาชญากรรมของพวกเขา ฟินทิ้งดาบลงแล้วก้มศีรษะลงเขาเริ่มร้องไห้เจคหดตัวลงแล้วเริ่มกอดเขา ทันใดนั้นเจคก็กรีดร้องดาบของฟินถูกฝังลึกลงไปภายในท้องของเขา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆฟินกล่าวฉันขอโทษจริงๆทั้งหมดนี่เป็นความผิดของฉัน ขณะที่เจคนอนใกล้ตาย ฟินเงยหน้าขึ้นมองและเห็นเจ้าหญิงบับเบิลกัมจ้องมองฉากนั้นด้วยความน่ากลัวสีชมพูจางลงจากใบหน้าของเธอฟินยังคงถือดาบเปื้อนเลือดของเขาไว้เริ่มตรงเข้ามาหาเธอเจ้าหญิงบับเบิลกัมก้มลง และยกแขนขึ้นปกป้องตัวเองขณะที่ฟินยังคงเดินต่อไปเธอเริ่มสะอึกสะอื้นฟินหยุดอยู่ครู่หนึ่งผมขอโทษเขาพูดเขาชูดาบขึ้นทั้งหมดนี่เป็นความผิดของผมแล้วหน้าจอก็ดับลงผมมองไปรอบๆตอนนี้ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องของทีวีเราผมมองไปข้างหลัง ภาพบนหน้าจอแสดงเมนูหลักขณะที่ห้าวินาทีแรกของตอนวนซ้ำไปอย่างต่อเนื่อง และเสียงสะอึกสะอื้นยังคงดังอยู่ ผมก้มลงมองเท้าตัวเองและเห็นภรรยาของผม ล้มลงกับพื้น ในมือของผมมีมีดจากครัวอยู่ในมือได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยภรรยาของผมอ้อนวอนผมรู้สึกตัวเต็มที่ทิ้งมีดลงบนพื้นข้างๆเธอเธอได้กรีดร้องออกมาผมพยายามจะกอดเธอไว้แต่เธอผลักผมออกไปอย่างสิ้นหวังและเริ่มร้องไห้หนักขึ้น เมื่อรู้ตัวว่าผมนั้นเกือบจะทำอะไรที่เลวร้ายลงไป ผมจึงขอร้องให้เธอกลับมาหาผม มันไม่ใช่ความผิดของผม ผมพูด ภรรยาผมลบไฟล์ทั้งหมดจากฮาร์ดไดรฟ์ตอนเช้าเธอบอกว่าไม่อยากดูรายการนั้นอีกเลยพอผมถามว่าเธอดูอะไรไปบ้างเธอบอกว่าตอนนั้นจบลงไปสิบเอ็ดนาทีเหมือนตอนอื่นๆแต่พอจบนั้นผมก็เหมือนตกอยู่ในภวังค์เธอบอกว่าเธอไม่เข้าใจเลยว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรตอนที่ผมพยายามอธิบายส่วนที่เหลือให้เธอฟังและการที่พูดถึงเรื่องนี้ทำให้เธอนั้นร้องไห้ ผมขอร้องให้พี่เขยนั้นชี้ให้ดูว่าเขาดาวน์โหลดไฟล์มาจากไหน แต่เขานั้นจำไม่ได้ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะเล่าเรื่องนี้ มันง่ายเอามากๆ ไม่มีใครเชื่อผมเลย เวลาที่ผมบอกว่าผมเห็นอะไร พวกเขาทั้งหมดเชื่อว่าเป็นความผิดของผม ผมพยายามที่จะฆ่าภรรยาของตัวเองจริงๆ ดังนั้นตอนนี้ผมจึงเล่าเรื่องนี้ด้วยความหวังว่าพวกคุณคนใดคนหนึ่งอาจจะลองหาไฟล์ torrent เดียวกับผมที่ได้รับ บางทีคุณอาจจะเจอมัน และคุณอาจจะอยากดูไฟล์สุดท้าย บางทีคุณอาจจะเห็นแบบเดียวกันกับที่ผมเห็นก็ได้นะ และในขณะที่ฉันรอคอยความอยากรู้อยากเห็นอันน่าสะพรึงกลัวนั่น ที่จะเข้ามาครอบงำใครสักคน ฉันจะคอยติดตามข่าวนี้ต่อไป หวังเพียงสักวันหนึ่งจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ฆ่าครอบครัวตัวเอง และโยนความผิดให้การ์ตูนที่พวกเขาดู เมื่อนั้นทุกคนก็จะได้รู้ ว่านั่นมันไม่ใช่ความผิดของฉันเลยจริงๆ และแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Adventure Time Lost Episode อุบัติเหตุของฟินที่แตกสลาย สรุปแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าตอนที่หายไปนี้ ฟินนั้นได้สติหลุดและครุ่นคิดได้ว่าตัวการของเรื่องทั้งหมดนั้น คือไอซ์คิงที่คอยลักพาตัวเจ้าหญิงไป เขาเลยถือวิสาสะจัดการไอซ์คิงอย่างโหดเหี้ยม คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกได้เลยว่านี่มันเกินไปแล้ว ฟินที่กลับมาคิดดูก็ได้รู้สึกว่าการกระทำของเขานั้นมันไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ทุกคนต่างหากที่ผิด เขาจึงทำการสังหารผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรวมไปถึงเจคเพื่อนรักของเขาด้วย แต่ในตอนที่ได้จบลงไป เหมือนว่าตอนที่หายไปนั้น จะเข้าสิงสามีและให้ทำเหมือนกับการ์ตูน ซึ่งดีหน่อยที่เขาฟื้นสติมาได้ ไม่งั้นก็คงสังหารภรรยาไปแล้วครับ อยากให้ผมทำ Lost Episode หรือ Creepypasta อันไหน สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านทั้งหมดเลย ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแง้วเหงาทั้งสามระดับ ที่สนับสนุนผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถสนับสนุนผมเป็นกำลังใจได้ผ่านการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องผมได้เลยนะครับ อย่าลืมไข่กูมิ่งด้านล่างด้วยนะครับ กดลิงก์คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณจงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะครับ ไม่งั้นฟินจะไปปิดปากคุณ ราตรีสวัสดิ์ครับ